สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลั่ง CH ฮะเกมนี้ยังอยู่กับผมในเกม WarRobots อีกเช่นเคยครับผม ซึ่งตอนนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมเราก็จะมาบอกกัน แล้วก็คุยกันประมาณว่าในกล่องนั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างฮะและมีอะไรที่ขาดหายไปนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะคลิปนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันให้ครบเลยครับ แล้วก็ท้ายคลิปเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะฮะที่ได้รับรางวัลนะครับผมทั้งหมด 7 คนก็คือเจ้า Reaper ซึ่งหลายๆคนเนี่ยกำลังใจจดใจจ่อรอกันเลยทีเดียว อะไรประมาณนี้เลยนะครับ เรามาดูกันก่อนเลยฮะที่กล่องแรกครับ กล่องแรกเนี่ยคือกล่องละ1เหรียญนะจริงๆมันก็1เหรียญทั้งหมดนั่นแหละ <laughs> แต่มันเป็นกล่องแรกครับบรรจุไปด้วยปืนใหม่ฮะก็คือปืน เขาเรียกอะไรปืนคล้ายๆปืนลูกซองระเบิดนี่แหละแต่ยิงเป็นชุดครับ ก็คือเจ้า คัตเชลแล้วก็ลาบลี่แล้วก็ อ่านยากนะชื่อตรงนี้ครับ บอกได้เลยว่าอ่านยากครับเคโตสนะครับผมคัตโตสเคโตสเลยเนี่ยครับผม <laughs> นะครับแล้วก็มีประเภทแบบฉมวกเนาะแล้วก็ปืนเลเซอร์ที่เป็น limited นะครับพวกฮวังเจ เป็นสายปืนแล้วก็มีโมดูลนะครับผมชิ้นส่วนปืนใหม่นะชิ้นส่วนปืนฉมวกครับนี่คือกล่องแรก นะกล่องแรกก็เน้นของใหม่กันเนาะ กล่องที่2ครับเป็นกล่องเงินนะฮะกล่องนี้ก็บรรจุไปด้วยหุ่นครับจุดเด่นเลยก็คือเป็นหุ่นเจ้าลิงฮะไบฮูลิงครับผม เป็นตัว limited นะอันนี้ผมยังไม่มีเลยนะทุกคน <laughs> นะครับจะต้องหากันต่อไปครับว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับแล้วก็มีหุ่นต่างๆครับก็มี ลิงธรรมดานะครับเนเธอร์แล้วก็เนี่ยพวกอิมุกิพวกอะไรต่างๆนานาครับผมมีทั้งตัวธรรมดาและตัว limited ปะปนกันอยู่ในนี้ฮะคนขับด้วยโดรนด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าของเป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็มีชุดสีนะครับผมแต่ที่แปลกใจเลยก็คือ มันไม่มี Reaper ครับผมไม่มีปืน Reaper แล้วก็ไม่มี Crisis ติดเข้ามาเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่โอ้โห จะเรียกได้ว่า ทำให้ความหวังของเราเนี่ยที่เก็บชิ้นส่วนกันมาเนี่ย มันหายไปเลยนะครับสำหรับกิจกรรมครั้งนี้ครับก็คือ ชิ้นส่วน ที่เราได้มาครั้งที่แล้วมันก็จะค้างตึงอยู่อย่างนั้นนะมันจะค้างอยู่อย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีให้นะ ต่อไปมาดูกล่องบิงโกฮะ กล่องบิงโกครั้งนี้ก็พิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับผมเอาไม่โหลดครับ สงสัยสัญญาณไม่ดี นะครับเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับพูดนำไปก่อนเลยแล้วกันนะ ก็คือในกล่องบิงโกเนี่ยนะครับแน่นอนฮะกล่องเล็กเนี่ยมันจะมียานแม่อยู่นะครับแต่เที่ยวนี้จะมีปืนให้ครับแต่มันก็เป็นปืนแบบธรรมดานะ คือรุ่นธรรมดาก็คือเจ้าเกรฟแล้วก็เจ้า แลนนะก็คือถามว่าปืนเป็นปืนดีไหมเป็นปืนดีครับถ้าหลายคนยังไม่มีเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเปิดแล้วน่าจะคุ้มนะครับน่าจะคุ้มกว่าครั้งที่แล้วครับครั้งที่แล้วนี่ได้โมดูล โอเคฮะเรามาดูกล่องหายากกันหน่อยนะครับ กล่องหายากเนี่ยก็เหมือนเดิมครับเป็นยานแม่ แล้วก็เป็นเนี่ยไททันแล้วก็ปืน limited นะครับผมโมดูล แล้วก็มีการูล่าเกฟแล้วก็การูล่าแลนซ์นะครับผม ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเนาะ นะครับ แล้วก็กล่องในตำนานครับนี่นะครับผมกล่องในตำนานก็จะมีตัวเอกเลยก็คือเจ้าออปชั่นนะครับแล้วก็โดรนใหม่ชายนะครับผม แล้วก็คนขับ มีทั้งหมด3อย่างนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับจะสรุปแล้วก็คือว่าถ้าจะได้อยากได้หุ่นใหม่เนี่ยต้องเปิดกล่องบิงโกเท่านั้นครับนะ ยานใหม่ หุ่นยนต์ใหม่แล้วก็โดรนใหม่เนี่ยก็มีเฉพาะในกล่องบิงโกเท่านั้นนะครับแต่อย่างที่บอกฮะเป็นที่น่าเสียดายอย่างมากนะครับสรุปเลยก็คือ ของรางวัลเนี่ยเน้นไปที่ของใหม่ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ มันไม่มี Reaper กับ Crisis ครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีโอกาสได้เพิ่มชิ้นส่วนเลยนะครับผมโอ้โหก็เป็นอะไรที่แบบว่าน่าเสียดายฮะแล้วมาดูรางวัลกันบ้างครับผมนะภารกิจในการทำนั้นนะครับครั้งนี้ฮะการแจกก็น้อยลงนะครับ อย่างเห็นได้ชัดนะฮะกิจกรรมแรกนะครับรอบแรกที่ให้มานะครับผม ก็ มีเหรียญฟรีเพียงแค่ ไม่กี่เหรียญนะทุกคนเนี่ย นะครับ3เหรียญ5เหรียญนะครับกล่องแรก5เหรียญนะครับแล้วกล่องบิงโกอีกแค่เหรียญเดียวนะ ก็เป็นอะไรที่ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยแหละครับผมนะและกิจกรรมนั้นก็ไม่ได้ยากนะทุกคน ถ้าถามว่ายากไหมกิจกรรมรอบแรกนี่ไม่ยากครับเนี่ย เขาเล่นการต่อสู้5ครั้งอะไรพวกนี้นะครับ ชุดแรกเนี่ยรอบแรกเนี่ยถือว่าไม่ได้ยาก ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผมเองก็ยังเสียดายอยู่นะฮะทำให้เราไม่สามารถเก็บชิ้นส่วน Reaper กับ Crisis ได้เลยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูผู้โชคดีกันดีกว่าทั้ง7ท่านว่าเป็นใครบ้างนะครับ ไปลุยกันเลยฮะ เอาละครับผมก็เข้ามาสู่เว็บไซต์การแจกของรางวัลเว็บเดิมของเราครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะว่าผู้โชคดีนั้นเป็นใครครับผม เอ้ยนะครับทั้งหมด7ท่านนะครับโอ้โหคนแรกครับมาแล้วฮะน้องกันนิกานะครับทับทิมทองน่าจะเป็น น้องบอมนะเฮ้ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นน้องบอมครับสมาชิกของเรานะครับโผล่มาเป็นคนแรกเลยนะครับโอ้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ เรียบร้อยไปครับผม มาถึงก็เจอเลยครับผมนะ คนที่2ครับคุณวอร์ดอนครับผม Congratulations you winner นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณเป็นผู้ชนะเกมนี้นะก็ได้ของรางวัลเป็นคนที่2ครับสำหรับคุณวอร์ดอนนะครับวอร์ดอน my friend นะครับผม Congratulations ต่อไปครับคนที่3ฮะ ก็เป็นคุณธีรทัศน์นะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมน่าจะเป็นธีรทัศน์นะครับผม THAT นะครับ คุณธีรทัศน์นะน่าจะเป็นคนไทยแหละนะครับ โอเคฮะขอแสดงความยินดีด้วยครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ได้ Reaper ไปเพราะว่า Reaper นั้นบอกเลยว่าแรงครับและดีนะครับของดีจริงฮะโอ้โห ต่อไปครับผมคนต่อไปก็คือคุณณัฐวุฒิครับ คุณณัฐวุฒินะก็คนไทยเห็นนะเพราะว่าพิมพ์มาเลยนะคือเขาเรียกว่า ขอให้ได้ครับผมก็ได้แล้วนะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เช็ค ID เรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับผม เรามาดูคนต่อไปครับ คนต่อไปก็คือคุณ อิไลมาครับผมถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่ามันอ่านยากครับ น่าจะเป็นอิไลมานี่แหละนะครับ อิไลมานะครับผม ไดอัสนะครับ ก็ congratulation นะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ ก็เร็วกันนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าแจกกันหลายท่านนะครับ ผลต่อไปครับผมคุณ โลโก้แท็บนะ โลโก้แท็บเขาบอกว่า thank you for the giveaway ครับก็ ขอบคุณเช่นกันครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็คุณก็เป็นผู้ชนะเนาะ congratulation ครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะ หมดหรือยัง ไปต่อฮะยังครับน่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับคนนี้ ขอแสดงความยินดีกับคุณลีโอพลาซ่าครับผมคนไทยครับปิดท้ายฮะ ลีโอพลาซ่านะครับผมคอมเมนต์มาแบบนี้ครับขอให้ได้ขอให้โดนแล้วก็หัวเราะซะด้วยนะโอเคก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้นไปทั้งหมดแล้วนะ7ท่าน7รางวัลครับก็เตรียมรอรับได้เลยผมประกาศรายชื่อช้าก็จริงนะครับแต่ส่ง ID ให้กับ GM เป็นที่เรียบร้อยแล้วช่วงท้ายคลิปครับพรุ่งนี้วันที่7นะครับก็จะเป็นการเริ่มกิจกรรมนะครับการรับ My Not กันแล้วนะ ก็เตรียมตัวเลยนะครับอย่าลืมเลยนะวันที่7ครับถึงวันที่13นะก็เป็นกิจกรรมรับ My Not ฟรีนะครับผมเอ้ยขอให้ทุกคนโชคดีและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ สมาชิกคนไหนที่ได้ของรางวัลนะครับ ส่งไลน์ส่งเฟซหรือคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะว่าผมเป็นสมาชิกครับเพื่อจะได้รับสิทธิ์ในครั้งต่อไปได้เลย ถ้าไม่คอมเมนต์มาแล้วผมพลาดนะครับก็โทษกันไม่ได้เด้อ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมครับพรุ่งนี้วันที่7ถึงวันที่13นะฮะ ไปรับไมนอตกันให้เต็มที่เลยนะครับอย่าได้พลาดแม้แต่วันเดียวช่วงนี้ของดีนะครับของฟรีแต่ก็อย่างที่บอกอะน่าเสียดายครับ Reaper กับ Crisis ไม่มีครับในกิจกรรมครั้งนี้โอ้โห เอาละไปดีกว่าครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับผม